แซมสวัสดีนะครับผมจาก RDD Car Center นะครับผมรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้วันที่6 กรกฎาคม 6 มิถุนายนนะครับมาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่โกดังเทพารักษ์กันนิดนึง นะครับผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับก็จะเป็นตัว Smart Cab ตัว J Plus นะครับผมหน้า Z Edition นะปี 2020 แบบนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม นี่เป็นแบบนี้นะ Smart Cab เพิ่งเข้าเลยนะครับผมเพิ่งเข้านะครับ พวกเลขไมล์นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ราวๆหลักหมื่นยังมีรถอยู่นะครับราคา 374,000 บาทนะครับตัวนี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างในรถเพิ่งเข้านะครับผม ส่วน Accord ก็ยังมีรถอยู่นะครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่ราวๆ 90,000 ละถึงแสนนะครับผม 90,000 ถึงแสนก็ ราคาอยู่ที่ 604,000 บาท นะครับผมมาเดี๋ยวแซมพาไปดู นี่ดูน้องเบนซ์นะครับไอ้น้องเบนซ์ เซลล์ดูแลดีมากบริการดีนะครับผมน้องเบนซ์นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนของ4ประตูตัวเตี้ยก็ยังมีรถอยู่นะครับ ราคา 379,000 บาทนะ 379,000 บาทนะครับผม มา เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆก็คือเป็นในส่วนของตัว Yaris a t i v นะครับปี 2020 นะ 2020 มีเข้ามา 10 คันนะครับ 10 คันนะครับผม เลขไมล์ก็ น้อยสุดคือ 50,000 นะครับผมราคา 319,000 บาทนะ 319,000 บาทนะครับผมก็จากหน่วยงานนี้นะผู้ลูกค้าก็ลองดูนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาคันแรกนะครับที่สาขา เทพารักษ์นะครับผม เป็น Yaris a t i v นะนี่เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับผม เพิ่งเข้าเลยเดี๋ยวจะเข้ามาอีกนะราคา 319,000 บาทนะครับผม เพิ่งมาเลยนะ คันนี้เลยนะครับผม อย่างคันนี้น่าจะเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 นะครับราคา 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทปี 2020 นะครับผมตัวนี้นะ ส่วน ตัว GR Sport 1,800 cc ปี 20 ตอนนี้ก็ยังมีรถอยู่นะครับเลขไมล์ก็ 50,000 ขึ้นละนะครับราคา 614,000 นะครับผมณตอนนี้นะ รถตู้เพิ่งเข้ามาเลยรถตู้นะครับผมเพิ่งเข้ามาเป็นปี 2019 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมรถตู้เกียร์ธรรมดาปี 19 ราคารอนิดนึงนะครับผม 4 wheel cab 4 wheel ก็มีนะครับ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์250,000นะ ปี 19 ก็ 400,000 กว่าบาทนะครับ 4 กลางๆนะครับ หรือว่า 479 ประมาณนี้ คันนี้นะครับ เลขไมล์250,000เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ นี่นะ เกียร์ธรรมดา 4 wheel แต่คันนี้เลขไมล์ก็นี่ครับ 259,000 นะครับผมเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มนี้เข้ามาราคาถูกมาก แคป 4 wheel ปี 20 ซึ่งเป็นราคาพิเศษ เพื่อต้องการผลักดันนะ ราคาแคมเปญเดือนนี้นะนี่ ตัวนี้ สีขาวนะครับแคป 4 wheel ตู้ทึบทรงเก๋งนะครับ ตอนนี้เลขไมล์หลักหมื่นไปหมดแล้วนะครับ เหลือเลขไมล์แสนต้นๆแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ 2.4 E Plus ตัว 4 wheel นะครับ ปี 20 ราคาร้องว้าวมาก ราคา 439 ฟังไม่ผิดนะครับ ปี 20 นะ 439 439 นี่เลยแบบนี้นะ เข้ามาแล้วประมาณทางรถอยู่ประมาณ 20 กว่าคัน ติดจองไปแล้ว 10 กว่าคันนะครับเป็นแบบนี้นะ ลองดูสำเนาเล่มนิดนึง นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ ปี 2020 แท้ๆนะครับผม 2,400 cc 4 wheel นะครับ นี่ 4 wheel แบบนี้นะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่แสนประมาณ120,000นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นไปหมดแล้วนะครับ 439,000 บาทนะครับผม 439,000 บาทแบบนี้เลยนะครับ ดูเลขไมล์คันนี้นิดนึง คันนี้เลขไมล์200,000นะครับ 200,000นะ นี่คันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้กท876 ไม่แน่ใจว่าติดจองแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าไวจริงๆนะครับผม โอ้ คันนี้เลขไมล์130,000ราคาดีมากๆนะครับ 439,000 บาทนะครับ 876 นะ ลองดูกทก่อนนะครับ ถ้ายังว่างอยู่ก็รีบจองเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับตัวเตี้ยราคา 374 เอ้ยใช่ไหม379 หรือ 374ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปี 2020 นะครับ Smart Cab ตัว J พัทเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะครับผม นี่นะ อย่างตัวนี้ คันนี้เลขไมล์60,000 61,000นะครับ ปี 20 นะ ปี 20 นะครับผม ปี 2020 นะครับเนี่ย เข้ามาละนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแซมพาไปดู Isuzu D-Max มั่งปี 19 นะครับผมเลขไมล์180,000 ปี 19 เผื่อลูกค้าคนไหนหา Isuzu D-Max บ้างแคป ตัวนี้นะกท 1975 นะครับ ปี 2019 ราคา 334,000 บาทนะครับผมปี 19 นะ นี่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย นี่ก็อีกคันหนึ่งเช่นกันนะ Smart Cab 4 Wheel เกียร์ธรรมดานะครับผม 439,000 ทั้งล็อตนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะ ส่วนกลุ่มสีฟ้าที่ข้างหน้าแซม ตอนนี้ราคายังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะ รออีกนิดนึง น่าจะมาแน่นอนนะครับ กลุ่มสีฟ้าทั้งแบบ 4 ประตู กับแคป ถ้าเป็นทรง 4 ประตูเนี่ยจะเป็นแบบ หลังคาแคลรี่บอยนะครับ ทรงกระดองเต่านะครับ จะเป็นแบบนี้นะ 4 ประตู แล้วก็กลุ่มนี้เพิ่งปลดมาต้องแจ้งก่อนราคายังไม่มานะครับผมเป็น 4 ประตูตัวเตี้ย แต่ว่าเป็นปี 2019 นะครับ นี่เนี่ยเพิ่งเข้าเลย นะ4ประตูตัวเตี้ยหน้า Z Edition นะ เป็นแบบหลังคาทรงเก๋งนะครับเนี่ยเพิ่งเข้าเลย นะครับผมรอราคาอีกนิดนึง ราคายังไม่มานะ ราคายังไม่มานะครับผม เพิ่งเข้าเลยนะ นี่ แล้วก็กลุ่มรถตู้ ก็มีนะครับ ปี 19 นะครับ รถตู้เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยราคายังไม่ประกาศนะครับผม เพียบเลย นะครับประมาณ 10 กว่าคันได้นะครับ นี่นะ แล้วก็รถตู้แต่รถตู้ก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะติดบุ๊กไปแล้วซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า ผู้เช่ารายเดิมเขาก็จะซื้อต่อนะครับผม นี่แถบนี้จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยทั้งหมด กลุ่มนี้ยังราคายังไม่ประกาศนะครับผมราคายังไม่ประกาศ นะครับผม ก็ ตอนนี้เข้ามาอยู่2แถว2ช่องแซมก็จะมาทำคลิปแค่2ช่องนี้เท่านั้นนะครับ2ทำแบบคลิปนี้นะก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็มีกลุ่มรถตู้มา ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวท้ายคลิปแซมพาไปดูในส่วนของการดำเนินการขัดเคลือบสีสปารถจะอยู่ในส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะ นี่ ก็คือเตรียมส่งแล้วนี่นะครับ ผมรับรองว่าสวยถูกใจหอมๆทุกคันแน่นอนนะครับผมรับรองเลยนะทั้งดูดฝุ่นสปาอะไรให้เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็นเจ้าตัว นี้นะที่เป็นไฮไลท์ก็กลุ่มนี้ นะครับผมแคป 4 wheel นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้นิดนึงเลขไมล์เยอะไหม โอ้ คันนี้เลขไมล์120,000นะครับผม120,000สวยเลย นะ439นะ439เลขไมล์120,000นะครับผม439นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้เลยนะครับ439 Cab 4 Wheel ปี 20 นะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับผม